หะกับเพื่อนตั๊กครับ ในครึ่งเวลาแรกมีสามประตูครับเป็นของธนาเสมหะสองแล้วก็เพื่อนตั๊กอีกหนึ่งครับแหมยังตามหลังอยู่หนึ่งประตูสำหรับเพื่อนตั๊กครับครึ่งเวลาหลังขออีกหนึ่งประตูเพื่อตีเสมอครับส่วนเสมหะก็เลยว่า ถ้ายังนำสองประตูต่อหนึ่งเนี่ยจะเป็นการกดดันตัวเองด้วยครับถ้าความห่างแค่หนึ่งประตูครับ เอาแล้วมาดูเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ เสมหะนี่เรียกว่า ยังยึดชุดเดิมจากช่วงหมดครึ่งเวลาแรกครับ ลงสนามอย่างต่อเนื่องครับตอนนี้ ส่วนทางด้านเพื่อนตั๊กก็เรียกว่าอาจจะต้องปรับต้องแก้ครับตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นไปก่อนหน้านี้แล้วครับ บางอยู่เราดูครับแหมลูกนี้ไปสะกิดนิดนึงยังไปได้ครับ นี่ถือว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางด้านเพื่อนตั๊กเลยครับแหม เสื้อนี้อาจจะไม่ค่อยเหมือนเพื่อนครับ ถ้าเป็นวอลเลย์บอลนี่ก็คงคิดถึงตัวรับอิสระเอ้าแล้วดูว่าจังหวะที่ดักได้ ยิงหรือเปล่าไปทางขวาแล้วแม่นิวนี่ต้องบอกว่าช่วงก้าวยาวครับโอ้โหนี่ก้าวจังหวะนี้นี่ต้องบอกว่าชนะเพื่อนตั๊กมีสองก้าวครับเอ้าแล้วไปลื่นล้มครับ โดนดักกลับมาแต่เขาใจแข็งครับนิวนิวแทงตรงกลางหลุดครับบอส จับแรกไม่ดีครับลงตู้นี้โดนลุมสองคนไปได้ครับบอสรูปร่างไม่ใหญ่ครับแต่มีความแข็งแรงครับโอ้โหแล้วก็เปิดมาลูกนี้ฉลับออกข้างครับ ถือว่าทำได้ดีเลยจังหวะไปเก็บบอลในสองคนโดนลุมอยู่ด้วยครับวัดอีกทีนึงแล้วโอ้โหคราวนี้ เออยังไปติดเซฟแล้วผู้สาวตูถือว่า super save เลยครับ เตะทิ้งออกมาฉลับแล้วตู้นี้อ่าเพื่อนตักยังเก็บได้ครับ จะหลบฉลับนิดนึงยังถึงยังไม่ออก ข้างหน้ายังให้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนแกนทางขวาแล้วเปิดยัดลูกนี้ฉลับมาโอ้โหแม่ฉลับเลยกลายเป็นลึกครับ ไม่อย่างนั้นน่าจะตั้งใจเปิดให้เพื่อนที่เสาสองครับแม่จังหวะนี้บอลดันไปฉลับซะก่อนครับเลยลึก โอ้แล้วไผ่เล่นยากอ่ะจังหวะนี้ยังเอาตัวรอดไปได้ครับเป็นบอลทุ่มแล้วเล่นสั้นครับ เอ็มเอาช้าครับเอ็ม เปิดเอ้าไม่ติดพวกเดียวครับเนี่ยไม่ยอมยิงสักทีครับทางด้านเพื่อนตักครับมีโอกาสหลายครั้งครับ เอาทีนะครับกลางสนามตรงนี้ รอเพื่อนเติมให้ตรงกลางมาพลิกเข้าเหลี่ยมขวาแล้วยิงกันที่ทันแหลบแถวสอง นี่แล้วก็แต่งแต่งแล้วไม่ค่อยยิงนะเพื่อนตัก เปิดไปเสาสองเน่งๆจับลงไม่ดีครับ ย้อนมาเปิดอัดพวกเดียวกันครับยังได้อยู่ทางซ้ายครับ ข้างในยังไม่มีครับแม่ต้องให้ย้อนออกมาแล้วจังหวะนี้จับบอลยาวยิงไกลมาฉลับอีกทียิงไม่ตรงกรอบอีก เนี่ยเพื่อนตั๊กนี่ต้องบอกว่าเนี่ยจังหวะแบบนี้ทำได้ไม่ดีครับโดยเฉพาะจังหวะสุดท้ายครับเอ้าแล้วจะขอเปลี่ยนตัวครับ ไผ่นี่เหมือนจะไม่ไหวครับแม่ น่าจะต้อง ขยับแล้วครับด้านข้างสนามของเสมหะเล่นไปประมาณสองนาทีเศษเองครับตอนนี้ต้องขยับแล้วครับ ตรงกลางนี้ก็ต้องบอกว่าเพื่อนตั๊กนี่ยังถือว่าไม่เป็นรองครับเพราะว่าดูทางด้านเพื่อนตั๊กนี่ประกบไปไหนไปด้วยเลยครับแม่มิดฟิลด์ของเสมหะขยับไปไหนก็ไปด้วยครับ โอ้ดักสวยด้วยครับมาแล้วครับดักขึ้นมาเพื่อนตั๊ก เอาแล้วลูกนี้มาจากด้านหลังเลยครับไม่ทำอะไรก็จริงครับ แต่ว่าเพื่อน ตั๊กนี่กำลังจะง้างเท้ายิงแล้วไปสะกิด อย่างนี้ยังไงก็ฟาวล์ครับ แม้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจครับแต่ว่าแหมพอเนี่ยยิงไปแล้วไปโดนเท้าของผู้เล่นของเสมหะก็ ไปลูกฟรีคิกทันทีครับโอ้โหแล้วมาดูว่าจังหวะแบบนี้จะทำได้ดีขนาดไหนครับ เพื่อนตั๊กครับนอกกรอบเขตโทษเยอะทางด้านขวาครับ คิดมาแล้วเอ้าเน่งๆแต่ว่าแม่ไปจับบอลไม่ดีอีกแล้วครับ เนี่ยเพื่อนตั๊กมีปัญหากับการจับบอลสุดท้ายครับ เอาแล้วหลุดเลยครับวัด ล็อกเข้าซ้ายมา ไหลครับไอ ยิงปั่นมาแล้วลูกนี้แม่ตบทิ้งได้โอ้โห แม่ผู้รักษาประตูเกือบเสร็จครับ ดักกลับมาได้เพื่อนตั๊กอ่าแล้วครับ โอ้แล้วให้มาลูกนี้ช้าครับ นิวหลบมาหนึ่ง โอ้โหถ้าเปิดนี่ลึกไปเยอะครับแม่ผู้รักษาประตูปล่อยออกหลังไปเลยครับ เป็นสั้นๆเลยเพื่อนตั๊ก อ่าครับหลบมาหนึ่งสวยแล้วดูแล้วจังหวะนี้ตรงกลางไม่ได้ครับ เสาสอง เก็บลงมาได้เพื่อนตั๊ก ให้ทะลุช่องเอาแล้วไปใช้หัวเข่าจับบอล อย่างได้ก็ต้องขวา ดูครับเปิดทะลุมาสวยเลยครับ หักมาโอ้โหไม่ผ่านเอ็มครับลูกนี้แล้วโดนสวนครับอ้าววัดจับบอลลั่นอีกครับ โอ้โหนี่จับบอลไม่ดีเองครับแม่จังหวะนี้ แต่ยังดีที่ได้เป็นลูกทุ่มครับเราเล่นสั้นมา โอ้โหตีนี่ให้บอลน้ำหนักไม่ได้ครับลูกนี้เบาเกินไปครับแล้วโดนสวนมาทางซ้ายครับเพื่อนตั๊ก บัง แล้วรอเพื่อนก่อนครับ ให้ตัดหลังมาลูกนี้ดูครับจะเจาะยังไงครับขวางสนามไม่ผ่านไอ แล้วเอ็มโอ้ลูกนี้ทำบอลหลุดออกข้างครับ ตุ่มไกลทันทีครับเพื่อนตั๊ก เอาแล้วไปหลอกไอไม่ได้ครับลูกนี้วัด เอา เพื่อนโอ้โหดูแล้วเสียหลักลื่นล้มไปครับ น่าโดนสวนมาเกือบแล้วยิงลูกนี้ทันแหละผู้เดียวเลยยังได้ทางซ้ายทีนึง แต่หลบแล้วให้มาตรงกลางยิงซ้ำเมื่อไม่ได้ดูครับแถวสองขึงแล้วครับ นี่เสียบอลไม่ได้ครับขึ้นแบบนี้ครับโอ้โหกองหลังตัวสุดท้ายดันเกินครึ่งสนามครับ โอ้โหนี่ชัดเจนเลยครับเพื่อนตั๊กจะเอาประตูให้ได้ครับ เอา เพื่อนนี่แม่ดู จัดระเบียบร่างกายไม่ดีลูกนี้โอ้โหเสียไปเลย ผมต้องบอกว่า ความห่างแค่ประตูเดียวแล้วลูกเกมแบบนี้เสมหะไว้ใจไม่ได้เลยครับ โอ้เพราะว่าดูครับ มีโอกาสนี่ ที่เรียกว่าจะทำประตูได้ตลอดเลยสำหรับทางด้านเพื่อนตั๊กครับ เตะ ทิ้งแล้วบอลไม่ออกครับวัดจะไปตกข้ามหัวลูกนี้ไม่ได้ครับโดนสวนครับ โอ้โหแต่บอลยาวอีกครับ เล่นสั้นครับตี ตีมองไกลเอ้าแล้วไปให้ทางซ้ายเพื่อนยังดีที่ขึ้นมาทันครับ อ่านี่ให้ไปเนี่ยเรียกว่าเพื่อนยังไม่ได้เติมเลยครับลูกนี้ยังดีที่บอลน้ำหนักเบาครับ บอลตะกูกลับมาแล้วลูกนี้บางสวยครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายครับ เล่นเร็วทันทีเหมือนกันครับเสมหะ ตี ตีขวาแล้วยิงโอ้โห วัด ชาร์จลูกนี้นี่เรียกว่าบอลโดนไม่เต็มครับโอ้โหถ้าโดนเต็มน่าจะหายครับเพราะว่าเสาสองนี่ยืนคนเดียวเลยครับอุบอลมันมาแรงครับเพื่อนไม่ตั้งใจยิงครับไม่ได้ตั้งใจส่งครับ ถ้าตั้งใจส่งเนี่ยน้ำหนักก็น่าจะเบากว่านี้ครับโอ้โหนี่กะยิงกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปครับ ทุ่มขนานเส้นครับไอ้โดนประกบติดเลยครับไอ้ดูครับไปไหนไปด้วยครับเอาหักมาไม่ดีครับ โอ้โหแล้วจ่ายบอลเอาเพื่อนวิ่งหนีแล้วดิวยากครับอ่าลูกนี้เกือบเสียครับ โดนล้อมหน้าล้อมหลังครับ ทุ่มกายมาเอาเก็บบอลลงสั้นเกินไปครับไอ้ ไอ้ วัด รอเพื่อนเติมครับวัดให้มาตีโอ้โห ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับแม่ห่างเยอะครับ เป็นโกลคิกขึ้นมาครับของเพื่อนตั๊ก สาดโด่งขึ้นหน้ามาแล้วลูกนี้ก็ยังลึกเกินไปครับ เก็บได้ครับไอ เอาเลิกมาจังหวะนี้ ดูครับ บังอยู่ไอแย่งจากเท้าครับลูกนี้ดูครับแค่คลองบอลแล้วเหลี่ยมเสียเปรียบไอมาได้ครับโอ้โหแทงไม่ทะลุอีกครับทะลุด้านข้างหน้านี่วัดเดี่ยวๆเลยครับ อ่าแล้วพลิกได้ลูกนี้แม่ช้านิดนึงยังได้ครับเปิดตักให้ทางซ้ายออกมา เปลี่ยนแกนขึ้นมาทางขวาโอ้แล้วเบิ้ลจังหวะเดียวแม่น้ำหนักลูกนี้เกือบถึงนะโอ้โหไอ ต้องเตะทิ้งครับลูกนี้โดนกดดันครับ โอ้ตอนนี้นี่โดนกดดันหนักแล้วครับเสมหะ ยิงไกลฉลับ ยังได้ครับเพื่อนตั๊ก แล้วโอ้โหลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหเสาแรกนี่โฉบมานี่ตัดหน้ากองหลังได้ครับ โอ้โหลูกนี้ถ้าตรงกรอบมีโอกาสหายมีสูงเลยครับ เอ็ม นิว ไอ ให้ตามช่องมาที่ตีครับ ตีคนเดียวครับ เปิดเอาแล้ววัดโอ้โหจับบอลหรือว่าส่งครับโอ้โหลูกนี้ ถ้าจับบอลก็ต้องบอกว่าจับไม่ดีครับแรงเกินไปครับถ้าจะบอกว่าส่งก็แม่ไปย้อนหลังครับ แล้วดูครับสวนกลับมาน่ากลัวครับเพื่อนตั๊กโอ้โหช้าครับของบอลจะโดนแย่งครับ ไอ เอาให้บอลติดครับ ไม่แล้วไปคลองบอลลูกนี้เสียอีกแล้วครับ เอาแล้ววัดเน่งๆเลยครับโอ้โหเหลือเชื่อครับ โอ้จริงๆออกไปเองเฉยเลยครับวัด โอ้โหนี่เหลือเชื่อจริงแล้วลูกนี้อย่างน้อยน่าจะต้องตรงกรอบครับ โอ้โหดูครับน่าเหลือเชื่อแล้วลูกนี้ ปกติยิงลูกแบบนี้ไม่เคยพลาดเลยครับอย่างน้อยก็น่าจะตรงกรอบครับโอ้โหนี่เน่งๆมีเวลามีพื้นที่กองหลังนี่ไม่ได้มาประกบด้วยครับประกบตัวส่งอยู่ครับ โอ้แต่จังหวะนี้ยิงออกแบบหน้าตาเฉยเลยครับโอ้โหวัดแม่ ถ้าดูแบบนี้ต้องเรียกว่าโอ้บางทีเสียความมั่นใจเลยครับศูนย์หน้าครับ พลิกมาอย่างโดนปาตกโอ้โหแล้วเสียบอลไอ้นี่ไปดักมาสวยแล้วมาอีกทีวัด คราวนี้มาครับวัดโดนแย่นิดนึง ไปครับวัดโอ้โหเลี้ยงเสียไปเลยครับ โอ้แล้วดูว่าตอนนี้เพื่อนนี่เติมขึ้นมาแล้วลงแล้วไม่ค่อยทันครับโอ้โหแล้วทิ้งยามาก็ไม่แม่นอีกครับ ตีไอ้เน่งๆแล้วลูกนี้โอ้โหดูครับลูกยังไม่ได้ครับบอลมาแล้วก็ชกปัดทิ้งอีกโอ้โหเสาตู ยังเก็บได้ครับเสาสองเปิดยัดเสาแรกเอ้าแล้วโอ้โหลูกนี้แม่ตะกุกตะกักอยู่แล้วก็ยังไปเซฟได้ดีครับ ไปสวนออกมา ตีบังครับตรงนี้ดูครับเจอสองตีจะเสียบอลเอ็มมาช่วยครับยังได้ครับ ตี เปลี่ยนทางซ้ายตาโอ้โหดูว่าไม่ให้บอลลูกนี้ ไอ้เรียกว่าเหมือนจะหมดแม็กแล้วด้วยครับโอ้โหนี่ดูตอนนี้เริ่มจะเดินแล้วครับ บังครับ พอสั้นมา ให้มาสวยแต่ว่าเพื่อนตักดูว่าจังหวะแก้ไขยังไงครับ ยังบังได้ดีครับ ให้ทะลุช่องข้างหน้าว่างแล้วแทงต่อทางซ้ายทันหรือเปล่าไม่ทันครับ โอ้นี่ถือว่าไอเดียดีแต่ว่าเพื่อนเนี่ยเติมช้าไปหน่อยนะตรงนี้ โอ้ยังนำแค่สองประตูต่อหนึ่งแล้วทางด้านเสมหะ เอา แล้วตีตอนนี้เตะส่งเดชแล้วครับ โอ้โหนี่เตะแบบเรียกว่า โอ้ตอนนี้เตะไม่มีหางเสือเลยครับทางด้านเสมหะ ดูครับเพื่อนก็พยายามให้กำลังใจครับอ่านี่เลือดพลาดเยอะมากครับโอ้โหแล้วเพื่อนตามพลาดเหมือนกันแล้วดูหลุดมาน่ากลัวครับบอสเลือกเลยครับยิงโอ้โหไม่ได้อีก โอ้นี่จะเดินซุปเปอร์เซฟไปไหนครับผู้สองตัวของเพื่อนตักครับ โอ้โหดูครับแม่ยืนถูกที่ถูกเวลาตลอดครับ ย้อนมา ยิงอีกทีนึงก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ไปทางซ้ายมาสวยครับเอาแล้วนี่ลงมาใหม่ครับ ดูครับมองข้างหน้าอยู่ เอาไปต่อครับ เอาไปหลบมาหนึ่งแล้วตัวแย่ทิ้งนะลูกนี้ได้เป็น corner kick ครับแม่ถือว่าทำได้ดีเลยครับจังหวะจับแล้วหลบ อ่าแล้วมาดูจังหวะนี้ครับเตะมุมของเพื่อนตั๊กครับ โอ้เรียกว่าเวลายังเหลือเยอะด้วยครับแม่สกอร์ที่นำอยู่แค่ลูกเดียวครับสองประตูต่อหนึ่งแบบนี้อันตรายทีเดียวครับ เสมหะนี่เริ่มจะเรียกว่าล่อแร่ตอนนี้ เกมรับอย่างน้อยถ้าไม่ได้ก็ต้องไม่เสียครับ ตี ออกไปแล้วครับแม่ จังหวะไปใช้ศีรษะตั้งครับแล้วก็มงแล้วออกไปก่อนครับ จะขอเปลี่ยนตัวครับด้านข้างสนามของเพื่อนตั๊กครับ เนี่ยต้องการตัวจบสกอร์ครับ ถึงยาวมาแล้วเอ้าโอ้โหประตูมา จังหวะจับครับโอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าลั่นครับผู้สาวตัวปัด จังหวะจับแรกไม่ดีครับโอ้โหไปกระโดดโหม่งแล้วโหม่งไม่โดนครับเพื่อนตั๊กแล้วผู้สาวตัวเสียจังหวะ แม่รับลั่นมาต้องใช้ขาครับไม่กล้าใช้มือโอ้เกือบเสียครับ เอฟ เช็คมาตีอีกทีนึง โอ้เลี้ยงออกไปข้างเฉยเลยครับ เล่นเร็วครับ บางแล้วไถไปต่อครับลูกนี้ดูครับ ม้วนหน้าม้วนหลังอยู่ออกให้ตรงกลางสวยครับ แม่ดูแล้วให้ย้อนหลังมาอย่างได้ครับเพื่อนตั๊ก คนนี้ต้องบอกว่าการต่อเกมไม่ได้เป็นรองเอาให้บอลง่ายเกินไปครับ เอ้าแม่ยังได้อีกนี่โหดูครับบอลในใจครับ คีบไปอีกแล้วลูกนี้โอ้โห มงเกือบได้ครับ แม่นี่ถึงก่อนผู้สาประตูแล้วแต่มงไม่โดนครับเพื่อนตั๊กเอาครับ นี่ไปบุกเพลินๆไม่ได้เหมือนกันครับเพราะถ้าโดนสวนกลับมานี่วัดนี่รออยู่แล้วข้างหน้าอ้าวแล้วผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมครับแม่ จังหวะไอ้เตะอัดกันตรงเรียกว่าหน้ากรอบเขตโทษเนี่ย แม่เหมือนโดนอัดเข้าไปครับทางด้านเอ็มครับ ดอกบอลครับ ไปคืนกลับไปให้ครับ โกคิกครับ ทิ้งยาวขึ้นมาลูกนี้แม่ยังเป็นนะเสมหะครับมงทิ้งออกไป ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับ เปิดทะลุช่องมาอาแล้วไปสุดเส้นครับเพื่อตักหักมาแล้วโอ้โหปัด ปัดได้แล้วโดนสวนครับ ให้มาเอ้าปีเสียจังหวะเอายังได้ทีต้องขวาปั่นซ้ายโอ้โหนี่เตะแบบไม่เน้นครับ โอ้วัดนี่ไปเตะแบบเรียกว่า เตะไม่ค่อยเน้นครับลูกนี้เลยไปติดบล็อกครับยังดีครับได้ลูกขึ้นมาเล่นสั้นครับเต็ม ตีคิดไปไม่ถึงครับ เอ้าแล้วไปรอบอลโอ้โหดูครับแม่ ไม่ยอมเข้ามาหาบอลครับโอ้โหลูกนี้ดูเลยเกิดเสียบอลครับเพื่อนตัก ยังได้ไปลูกทุ่มโอ้โหแล้ว ถ้าเพื่อนบอกพยายามบอกให้เล่นเร็วครับ เอาไอเสียบอลแล้วลูกนี้โอ้ตียกเท้าสูงแล้วไม่โดนบอลครับอ่า เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกครับกลางสนามยกเข้าไปในกรอบแล้วลูกนี้ปัดโอ้ชาร์จโกครับจังหวะนี้แม่ ไหวหรือเปล่าครับแม่ เล่นต่อได้ครับเอาครับเกมดำเนินต่อแล้วตอนนี้เสมหะ เอาแล้วเลี้ยงทะลุมาสวยอุ้ยแต่เพื่อนโอ้โหไอ้เสียดายเลยครับ เออบอลมาแล้วจับออกข้างไปเองครับ ทิ้งยาวมาแล้วนิวต้องงงทิ้งครับลูกนี้ อ่า อุ้มไก่อีกทีนึงแล้วโป่งจังหวะสองหมุนอีกทีนึง ดูครับวัดวัด คนเดียวแล้ววัดเจอสองคนเข้าไปปั๊มแล้วดูนี้แม่ดูครับโอ้โหแต่หลุดออกหลังไปเองเลยครับ โอ้โหนี่ตอนนี้เสมานี่ต้องบอกว่าถ้า เรียกว่าสกอร์ที่นำอยู่แค่ลูกเดียวเนี่ยจะไปโทษใครไม่ได้เลยครับพวกเขาโอกาสเยอะมากครับ โอ้โห นี่จะยิงหรือเปล่าครับโอ้โหเหมือนจะตั้งใจยิงครับ แม่วางเท้าผิดเหลี่ยมไปเยอะเลยครับ เป็นเร็วครับเสมหะ ไออารับหลบมาหนึ่งครับไอโอ้โหแต่บอลเพื่อนไม่รู้อีกครับ อุ้ยตอนนี้เสมหะนี่เกมไม่เป็นทรงเลยครับ โอ้โหนี่น่าดูว่าเกมนี้นำสองหนึ่ง แล้วลูกเกมนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ดีกว่าครับ นาทีสุดท้ายครับทดเวลาบาดเจ็บแค่หนึ่งนาทีด้วยครับ เอาเรามาดูครับครึ่งเวลาหลัง นี่ถ้ามีประตูครับไม่ว่าเป็นทีมไหนครับโอ้โหจะสามารถตัดสินเกมนี้ได้ครับ ยิงแล้วโอ้โหนี่แกปั่นไซส์แบบโรเบโตคาร์ลอสครับ เออแต่โรเบโตคาร์ลอสนี่ปั่นเข้าแล้วแต่แกปั่นไม่เข้าครับโอ้โหลูกนี้ปั่นหลุดไปเยอะเลยครับ ก็ต้องบอกว่ายิงนกตกปลากันเยอะครับตอนนั้นเพื่อนตักครับ เอาครับแม่ ล็อกติด โอ้ปั๊มกันยังได้ครับเสมหะ ปั๊มอยู่ตีเจอสองอ้าวแล้วตีไปให้บอลเสียครับ โอ้โหแล้ว แหมลูกนี้เตะทิ้งครับอาแล้ววัดเก็บได้ครับข้างหน้าสองคนครับ วัดให้ทางขวามาไอจับได้แต่ตู้ครับเสมหะก็ขึ้นกันมาไม่เรียกว่าตัวผู้เล่นไม่ได้ได้เปรียบเอาตัวสวนน่ากลัวครับเอาแล้วครับสามต่อสาม ให้ทางขวาครับ ตรงกลางทันหรือเปล่าไม่ทันนี่ครับโอ้โหลูกนี้ แม่เพื่อนที่บรรจงให้มาเลยครับรู้อยู่แล้วครับว่าช่องนี้ต้องวิ่งหอดขึ้นมาครับ เอาแล้วครับสามต่อหนึ่ง ตี ไหลครับแล้ววัด ยังไง วัดโอ้โห ไม่ได้อีก โอ้วันนี้ทำอะไรก็ไม่ดีครับวัด โอ้โหดูครับแม่วัดเนี่ย ยิงนกตกปลาไปเยอะมากครับวันนี้สงสัยต้องไปดำน้ำดูปะการังเพิ่มแล้วด้วยครับ วันอะไรครับโอ้โหวันนี้วัดครับ แล้วบอลตามหลังไปคืนผู้รักษาประตูครับโอ้โห แม่ไม่สายขึ้นไปครับหมดเวลาไปเลยครับเพื่อนตั๊ก แม่นี่เกมจะจบอยู่แล้วจะไปคืนหลังผู้รักษาประตูครับโอ้โหนี่ ถ้าใครไม่รู้นี่นึกว่าเพื่อนตั๊กนำอยู่ครับ หมดเวลาการแข่งขันโอกาสเยอะมากครับวันนี้เพื่อนตั๊กเช่นเดียวกับเสมหะตามประตูเพิ่มไม่ได้เลยครับครึ่งเวลาหลังครับ แต่ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับเบียดเอาชนะ